เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะคะ กับเรื่องของแม่น้ำคูคลองนะคะ ต้องบอกว่ามีความสำคัญต่อวิถีชีวิตของคนไทย มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ เราต้องร่วมกันดูแลแล้วก็อนุรักษ์แม่น้ำคูคลองให้สะอาดนะคะ เพื่อที่เราจะได้มีน้ำกินน้ำใช้ต่อไปในอนาคต ตอนนี้ค่ะก็จะมีการจัดสมาคมอนุรักษ์คูคลองสิ่งแวดล้อม เพื่อสังคมขึ้นมาเพื่อดูแลเรื่องนี้ค่ะ มาดูความคืบหน้ากันบ้างนะคะ โดยได้มีการประชุมจัดตั้งค่ะ สมาคมอนุรักษ์คูคลองสิ่งแวดล้อมเพื่อสังคมครั้งที่สองขึ้น เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
คุณผู้ชมคะนายวรพลจันงามอดีตรองอธิบดีกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมผู้ทรงคุณวุฒิด้านสังคมและประชาชนมีส่วนร่วมได้เข้าร่วมประชุมการจัดตั้งสมาคมอนุรักษ์คูคลองสิ่งแวดล้อมเพื่อสังคมครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะโดยมีเครือข่ายเข้าประชุมจำนวน สามสิบ คนและอาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมอีกสองท่านนะคะซึ่งจัดขึ้นณห้องประชุมนวัตกรรมคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมค่ะ สำหรับการจัดตั้งสมาคมอนุรักษ์คูคลองสิ่งแวดล้อมเพื่อสังคมสืบเนื่องมาจากการจัดงานวันอนุรักษ์คูคลองแห่งชาติตั้งแต่ครั้งที่หนึ่ง สอง และครั้งที่สามที่ผ่านมานะคะที่ประชุมได้มีมติมอบหมายให้อาจารย์ทรงศักดิ์วิชุมาอาจารย์สันติธรรมโชติประทุมผู้ช่วยคณบดีคณะวิทยาศาสตร์ตรวจเอกสารเพื่อจดแจ้งในการจัดตั้งสมาคมอนุรักษ์คูคลองสิ่งแวดล้อมเพื่อสังคมขึ้นค่ะเพื่อให้การดำเนินการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยสมาคมอนุรักษ์คูคลองสิ่งแวดล้อมเพื่อสังคมจะมีการประชุมครั้งที่สามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อีกครั้งนะคะในวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งที่ประชุมมีมติแต่งตั้งที่ปรึกษาของสมาคมดังนี้ค่ะ หนึ่งค่ะนายวรพลจันงามผู้ทรงคุณวุฒิด้านสังคมประชาชนมีส่วนร่วมอดีตรองอธิบดีกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมค่ะ สองค่ะในเกรียงมหาสิริผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่แปด สาม รองศาสตราจารย์ดรอำนาจสวัสดิ์นทีคณบดีคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม สี่ ดรชูศักดิ์จึงพานิชอดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ และห้าค่ะว่าที่ร้อยตรีธนิตศักดิ์ดารามันอดีตคณะทำงานรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนายนิพนธ์บุญญามณีค่ะ